สวัสดีครับ ผมยุทธนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเซเว่นนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะทำงานเซเว่นนะครับว่าหน้างานเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผม เราจะได้ชำระเงิน ให้ลูกค้านะครับผมเกี่ยวกับการ เข้าเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับผมเกี่ยวกับการทอนเงินการ คิดเงินให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเงินหายในเครื่องอย่างนี้เราเข้าเครื่องอย่างนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเข้าเครื่อง ก็คือเรา ต้องคิดชำระเงินให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าเครื่องของเราน่ะเครื่องที่เราคุมอยู่นะ ถ้าเงินมันหายเราจำเป็นต้องเอาเงินของเราน่ะ จ่ายให้มันครบเลยนะครับก็คือถ้าหายต่ำกว่า20 บาทเราจะไม่ได้จ่ายนะครับผม ถ้าหายเกิน20 บาทเราจะได้จ่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น20 30หรือว่าเป็นพันสองสามพันอย่างนี้เรา ก็ต้องจ่ายนะครับผมหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมืออะไรที่เกี่ยวกับเซเว่นที่เราอาจจะทำผิดพลาดเป็นเกิดอุบัติเหตุให้ได้รับความเสียหายเราจำเป็นต้องจ่ายนะครับผมเพราะว่า ใบสมัครเขาจะมีให้กรอกนะครับเกี่ยวกับการทำงานเซเว่นการทำงาน โดยความประมาทอุปกรณ์ได้รับความเสียหายจำเป็นต้องจ่ายเงินของตัวเอง เข้าเซเว่นนะครับผม นั่นแหละครับทำงานเซเว่นก็เพื่อนๆรู้กันดีนะครับว่างานเซเว่นเป็นงานที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมเพราะฉะนั้นเรา ก็ต้องทำงานเป็นกะนะครับผม ก็จะมีกะไหนบ้างกะเช้ากะบ่ายกะดึกนะครับผม กะเช้าจะเริ่มทำงาน 6:30 ไปจนถึง 15:30 โดยประมาณนะครับ กะบ่าย จะเริ่มงานอยู่ที่ 13:30 ไปจนถึง 22:30 นะครับโดยประมาณนะครับ กะดึกนะครับผม 22 นาฬิกาไปจนถึง 7 นาฬิกา ของอีกวันนะครับผม การแต่งตัวนะครับผมการแต่งตัวของเซเว่นนะครับก็แน่นอนครับ ท่อนล่างตั้งแต่เอว จนถึงเท้านะครับผมต้องเป็นสีดำทั้งหมดนะครับไม่มีรองเท้าคาดขาวหรือว่ากางเกงเป็น คาดขาวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผมเขาจะเน้นเป็นสแล็กกางเกงสแล็กแล้วก็รองเท้าอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีดำนะครับ ครับผมสีดำล้วน ก็ท่อนบนก็จะมีเสื้อเป็นของเซเว่นซึ่งเขาจะให้ ซื้อเองนะครับผมก็เขาจะมีการ ผู้จัดการเขาจะสั่งมาให้นะครับผม สั่งให้เริ่มแรกก็จะเป็น 4 ตัวนะครับผม 4 ตัวก็เป็นเงิน 500 บาทนะครับผมเขาจะ หักในเงินเดือนของเรานะครับ หัก เป็น 2 งวดนะครับผมงวดแรกก็ 250 บาท งวดที่ 2 ก็ 250 บาทเป็น 500 บาทพอดีนะครับผม แล้วก็เวลาพักนะครับ เวลาพักจะไม่มีเวลาพักที่ตายตัวนะครับผม อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราจะ อยากจะเข้าห้องน้ำอย่างนี้เราก็ บอกเพื่อนๆหรือว่าทีมงานที่เราทำงาน ในกะนั้นนะครับ ผมก็ว่าเรา อยากจะเข้าห้องน้ำนะอะไรอย่างนี้ก็บอกเขาได้ แล้วก็เวลากินข้าวนะครับ ผมก็ไม่มีเวลาที่ตายตัวนะครับ เราจำเป็นต้องบอกเขาบอกผู้ช่วยหรือว่าผู้จัดการหรือว่าเพื่อนๆ ที่เราทำงานด้วยนะครับ ว่าเรา หิวนะอะไรอย่างนี้เราก็ไปกินได้นะครับผม ไปกินได้แล้วก็กินสักเวลา พอสมควรนะครับผมไม่นานเกินไปหรือว่า ไม่เร็วเกินไปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็เป็นเวลากินข้าวที่ไม่ตายตัวนะครับผมแล้วก็เวลาพักจะไม่มีนะครับผม เวลาพักจะได้พักก็คือ เฉพาะลูกค้าไม่มีหรือว่าเราทำงานเสร็จแล้วอย่างนี้สมมติว่า เราคุมเครื่องอยู่อย่างนี้ เราอาจจะได้ถ้าลูกค้าไม่มีเราอาจจะได้มา front ของ front ของก็คือ สินค้าที่ลูกค้าหยิบไปมันเป็นช่องโหว่ช่องอะไรอย่างนี้มันก็จะมีของที่อยู่ด้านในนะครับเขาเรียกว่า shelf ครับเป็นชั้นวางนะครับ แล้วก็เราก็ดันดันดันมาให้มันดูเต็มนะครับผมก็นั่นแหละ ถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรเสร็จแล้ว ลูกค้าไม่มีเราก็ยืนได้อะไรได้ปกตินะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบว่า นั่งได้แบบนานอะไรอย่างนี้นะครับผม สำหรับงานเซเว่นนะครับก็จะมี การส่ง Delivery ด้วยนะครับผมหรือว่าส่งของโดยใช้รถจักรยานยนต์นั่นแหละครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีใบขับขี่มีหมวกกันน็อก มีรถจักรยานยนต์ส่วนตัวอย่างนี้ ถ้าเราเข้า ทำงานเซเว่นเราอาจจะได้ไปส่งของ Delivery ด้วยนะครับผมเพราะว่างานทุกงานในเซเว่นทุกส่วนเราอาจจะได้ทำทุกอย่างในเซเว่นนะครับผมพูดง่ายๆก็คือ คนทุกคนพนักงานทุกคนต้องมีบทบาท ทุกหน้างานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการสั่งของเติมของหรือว่าคิดเงินส่ง Delivery ทุกอย่างในเซเว่นเราจำเป็นต้องทำให้เป็นให้หมดนะครับ ต้องยอมรับให้ได้ว่างานเซเว่น เป็นงานที่แบบ เลิกไม่ตรงเวลานะครับผมเขามีกำหนดเวลาทำงานให้เราคือ ทุกคนต้องมีเวลาทำงาน 10 ชั่วโมงนะครับผม ก็คือทำงาน เวลาปกติก็คือ 10 ชั่วโมงนะครับแต่อาจจะมีเลทบ้างชั่วโมงหรือว่า 2 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นเฉพาะเซเว่นที่ผมทำอยู่นะครับผมก็ไม่เคย ย้ายไปเซเว่นร้านไหนนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเซเว่นที่อื่นเป็นยังไงนะครับ แต่เซเว่นผมก็คือ เราอาจจะมีการทำงานที่ เลยเวลาไปบ้างครับบางที standard เลยครับมาตรฐานเลยคือ 1 ชั่วโมงนะครับคิดว่าน่าจะ 1 ชั่วโมง สมมติว่าหลังจาก เราทำงานเนี่ย10 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย เราต้องมีการช่วยเขาอย่างน้อย 1 ชั่วโมงหรือว่าบางทีเขา อาจจะมี ตรวจความเป็นมาตรฐานของร้านนะครับก็คือ เขาจะมาเดือนละ1ครั้งนะครับ ช่วงที่เขาจะมาตรวจก็คือเราต้องทำทุกอย่างที่ให้มันเป็นมาตรฐานที่สุด การเติมของการ เช็คสินค้าหมดอายุอะไรอย่างนี้หรือว่าทำความสะอาดภายในร้านนอกร้านอย่างนี้ทำทุกอย่างที่ให้มันเป๊ะช่วงนั้นแหละครับคือเป็นช่วงที่แบบเราทำงานเลยเวลา เยอะมากนะครับผม บางวันนี่เราทำเลยเวลา 2-3 ชั่วโมงก็มีนะครับผม เวลาปกติเราก็10 ชั่วโมงอยู่แล้วเราทำงานเลยเวลาบางทีเขาไม่ปล่อยโอให้นะครับผม บางที 2-3 ชั่วโมงที่เราทำเลยเวลาเราทำโดยไม่ได้เงินก็มีนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ คนที่สนใจอยากจะทำงานเซเว่นนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมเฉพาะ เซเว่นที่ร้านที่ผมทำอยู่นะครับผมเขาทำกฎแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเติมของในวอลด้วยนะครับวอลก็คือเป็นตู้แช่ใหญ่ๆที่ แช่เครื่องดื่มนั่นแหละครับ ข้างหลังตู้แช่มันจะมีประตูอีกประตูหนึ่งนะครับมันจะมี ห้องเข้าไปข้างหลังนะครับเพื่อไปเติมของ ตรงนั้นเลยครับเป็นจุดที่แบบ อะไรนะอากาศเย็นนะครับมันเพราะว่ามันเป็นตู้เย็นครับผม ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่หนาวนะครับผม วอจะเป็นใน จุดที่ เย็นมากนะครับผม ก็นั่นแหละครับก็เพื่อนๆคนไหนที่ขี้หนาวนะครับผมก็อาจจะ ทำงานยากหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า เขาจะมีเสื้อกันหนาวให้อยู่นะครับผมเสื้อกันหนาวที่สำหรับ เฉพาะใส่เข้าไปในวอลนะครับผมเครื่องตู้เย็นใหญ่ๆนั่นแหละครับ เพื่อกันหนาวนะครับผมก็ช่วยได้ประมาณนึงนะครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะทำงานเซเว่นนะครับก็ ดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นทางเลือกหรือว่าเป็น แนวคิดอะไรหลายๆอย่างนะครับผมว่าเราจะ ยอมรับในกฎตรงนี้ได้ไหมหรือว่าเรา มีจุดไหนที่เราแบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับผม ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนมากกว่า การทำงานนี่ เราทำงานทุกคนเหนื่อยงานทุกงานเหนื่อยครับผมแต่ว่าปัญหาเรื่องคน มันอาจจะเหนื่อยกว่างานก็ได้นะครับผมหรือว่า มันอาจจะทำให้งานของเราเนี่ยมันรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็คือปัญหาเรื่องคนนะครับ ผมจะไม่พูด อะไรที่เกี่ยวกับ ตรงนั้นนะครับแต่ว่าผมอยาก ฝากให้เพื่อนๆว่าปัญหาเรื่องคนก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจอีกว่าร้านอื่นจะเป็นปัญหาอะไรอย่างนี้ไหม หรือว่า อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำงานเซเว่นนะครับก็ขอฝาก ประสบการณ์ ของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ